แม่ตรงนู้น
นี่ค่ะ ใส่เสื้อไหมครับ เก่งมากๆ มีตรงไหนอีกไหมที่เรายังไม่เห็น
ข้างใน
มาเดี๋ยวคุณแม่พาคุณแม่เข้าไปก็ได้น้องไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวหนามคัน น้องแอลไม่ได้ใส่ขายาวมานะคะ ใส่กางเกงขาสั้นมากลัวหนามเกี่ยวขา
ในด้านขวามือก็มีฝักหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวน้องแอลคอยชี้นะ นี่ทุกคนตรงนี้มีอีกหนึ่งฝัก เฮ้ย ได้แล้วนี่ไง ปึ้ง ตรงนี้ก็มี ชึบ ฮัลโหล baby หมาน้อยครับ นี่ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเนยก็ต้องขอตัวไปเก็บมะขามเทศกับลูกชายก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กี่ฝักนะ นี่ฝักนี้ อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างในน้ำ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  ชึบ นี่จ้า ทุกคนคะ และนี่ก็คือมะขามเทศที่เราสองคนเก็บได้ในวันนี้นะคะ มาดูกันทุกคนแทนแทนแทน และนี่ก็คือดอกคูณที่เนยบอกนะคะ นี่เนยกับเจ้าตัวเล็กเก็บมาเล่นกันแล้วชุดหนึ่ง นี่ทุกคนดูในตะกร้า อุ้ยน้องแอลโทรศัพท์ขึ้นหน่อยครับ นี่ค่ะ และนี่ก็คือมะขามเทศที่เราเก็บได้วันนี้นะคะ ตอนแรกที่มาเนยคิดว่าเราจะเก็บมะขามเทศกันไม่ได้ซะแล้ว แต่ผลสุดท้ายเราก็เก็บได้กันค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่